ครับ ก็ สวัสดีทักทายเนาะบรรดาเพื่อนชาวรถไถฟอร์ดทุกท่าน เนาะวันนี้ก็พบกับ วีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า สอง เนาะบ้านไหนไม่บอก ครับก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานครับ เนาะ ต่อเนื่องจากเมื่อวาน คือ พวงมาลัยโรเตอร์ชุดนี้มาด้วยอาการนะที่เราเจ้าของเขาแจ้งเนาะ บอกว่า ฝาแตกครับใส่เข้าไปแล้วพอเลี้ยวสุดแล้วฝาแตก ครับปกติก็ใช้ได้ เนาะของของเดิมตอนแรกก็ใช้ได้ครับ อันนี้เรามาเกิดเหตุ เกิดเหตุอุบัติเหตุผมไม่บอกว่าครับมันเป็นอะไรมันแตก ว่าอุบัติเหตุเพราะอะไรเนาะ ก็เลยเล่นกันจนสุดความสามารถแล้วครับก็นึกถึงวีระ เนาะวีระจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากไว้ด้วยเนาะใครที่คิดจะจะเปลี่ยนใหม่ครับเนี่ยครับโรเตอร์เนี่ย ถ้าใครที่คิดจะเปลี่ยนใหม่ตัวอยู่ข้างล่างนะครับตัวอยู่ข้างบนของผม เนาะเนี่ยครับแคนเทสผมอะ ถ้าใครคิดจะเปลี่ยนใหม่บอกว่าแก้ไม่ได้แก้ไม่ตกแก้ไม่หายครับ คิดถึงวีระสารพัดช่างไว้ก่อน เนาะ ลองลองส่งมาดูครับถ้าแก้ไขแล้ว ทำแล้วใช้ไม่ได้เนาะทำแล้วใช้ไม่ได้ผมไม่คิดค่าแรงผมไม่คิดค่าอะไรครับ ผมจะออกค่าส่งกลับให้ด้วย เนาะถ้าส่งมา เนาะถ้าถ้าขี่รถมาผมไม่ให้ค่าน้ำมันนะบอกซะก่อน เนาะถ้าส่งมาครับลองลองดูครับเนี่ยปั๊มปั๊มตัวนี้ตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะใช้ไม่ได้เพราะรูปแล้วสะดุดมือเจ้าของ ครับสะดุดเลยครับน่าจะสึกไปน่าจะเป็นสิบกว่า feeler สิบ feeler ได้แต่วัดเลยนะ อยาก clearance ครับปั๊มลูกนี้เป็นปั๊มหกหกหนึ่งศูนย์ เนาะดูได้ไงครับหกหกหนึ่งศูนย์เนี่ย ดูจาก ทางออกของแรงดันน้ำมันเห็นไหมครับ มันจะขนานกับตัวรถ แล้วตัวน้ำมันไหลกลับมันจะทิ่มลง เนาะถ้าเป็นพวก หกพันหกร้อย ห้าพัน มันจะน้ำมันไหลกลับมันจะชี้ขึ้น เนาะแล้วตรงน้ำมันแรงดันมันจะเป็นข้อต่อ เนาะ ครับ แล้วแต่โรเตอร์เป็นของธรรมดานะครับโรเตอร์เป็นของ หกพันหกร้อย เนาะนะครับก็มีหลานๆทักมาว่าบอกจริงๆมันต้องใช้คู่ของมันเนาะ มอเตอร์โรเตอร์ หกพันหกร้อย จะเป็นยังไงนี่ครับ เนาะมันจะมีตัวนี้อยู่ ผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะ จะเรียก safety หรือ relief ก็เอาที่สบายใจ เนาะแล้วมันมีสองรุ่นนะครับผมเจออีกรุ่นหนึ่งเนี่ยแลกกับเขาไปตัวเนี้ยตัวเล็กๆก็มีเนาะตัวเล็กก็มี เนาะตัวเล็กก็มีนี่ตัวใหญ่ตัว safety เนี่ย ครับ แล้วโรเตอร์นี่นะครับ ตัวปลอกมันนะ มีสองขนาดที่ผมเจอนะเจอมาสามตัวแล้วครับ ถ้าปกติทั่วไปเนี่ยครับสี่สิบมิล นะครับถ้าขนาดพิเศษ สี่สิบห้ามิล เนาะเออเลยครับเจอที่แรกเออเลย เนาะก็จะจะทด จะเช็คให้ดูครับจริงๆลองแล้วครับตัวตัวตัวโรเตอร์นี่ลองกับปั๊มเจ้าของแล้ว เนาะลองลองกับปั๊มเจ้าของแล้วครับเบาผ่านเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูของเจ้าของ นี่ครับ ของผมก็ใช้ของหกหกหนึ่งศูนย์อยู่ เนาะ นี่ครับ เนาะก็เลยเนี่ยครับจะถ่ายให้ดูครับแต่ผ่านนะผมคิดว่าผ่านไม่แตกผมลองดูแล้ว เนาะไม่แตกเลี้ยวสุดได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายเดี๋ยวผมจะ สาธิตให้ดูอีกที ก็ถึงบอกครับเนาะถ้าใครมีพวงมาลัยรุ่นนี้ครับตูดยาวเนี่ย เนาะถ้ามันเกิดปัญหาครับหนักข้างเบาข้างรั่วซึม เนาะรั่วซึมแก้ไงก็ไม่หาย เล่นกันมา เนาะก็สารพัดแหละกว่าจะมาถึงผมนี่ เนาะก็อย่างที่ผมเคยพูดแหละครับ มีทั้งกาวมีทั้งกาวขาวกาวดำ กาวแดงซีเมนต์เหล็ก เนาะมีครบครับมีครบ เทปพันเกลียว ใช้เทปพันเกลียวไม่น่าเกลียดครับแต่ถ้าใช้ใช้ใช้กาวนี่น่าเกลียด เนาะระบบซ่อมไฮดรอลิกนี่ไม่ต้องใช้ครับกาวกาวไม่ช่วยเหลืออะไรได้เลย เนาะพาลูกยางปิ้นอีกต่างหาก นะครับก็ฝากไว้ นะครับก็ เนาะถ้าใครเกิดมีปัญหาครับ นี่นี่ก็มีโทรมาคุยกัน ไลน์มาคุยกันบอกว่าจะเอามาซ่อมผมบอกว่าถ้าเร่งด่วนก็เอารถมาเลยครับนัดวันผมมา เนาะผมจะเตรียมอะไรไว้รอ รอกลับได้เลย เนาะรอรอกลับได้เลยอย่างนั้นนะ ครับผมผมจะได้ซื้ออะไรมารอไว้ขอให้รู้รุ่นนะนะครับผมจะซ่อมรุ่นนะครับรุ่นรุ่นหกหกหนึ่งศูนย์ลงมา ถ้าตูดสั้นไม่รับครับเนาะถ้าเป็นสี่ศูนย์ขึ้นไปไม่รับตูดสั้นไม่มีความชำนาญ เนาะ ก็เล่นซะว่าจะคุยน้อยๆครับ เล่นไปห้านาทีแล้วอ่ะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเนาะ เนี่ยครับเจ้าของคงจำได้เนาะกระป๋องก็สีสีหน้าปั๊มไม่เหมือนใครครับกระป๋องสีเทาหน้าสีเขียวอ่อน อ๋อ เดี๋ยวจะลองให้ดู เอาเอารอบเดินเบาเลยเนาะเนี่ยรอบเดินเบาผมตั้งไว้แค่นี้ นี่นี่เลี้ยวสุดครับเลี้ยวสุด นี่นี่ก็สุดครับท่านอยากรู้ว่าโรเตอร์ของท่านรั่วหรือไม่รั่วนะครับดึงไว้อย่างเงี้ย ถ้าถ้ามันรั่วมันจะหมุนไปเรื่อยๆถ้าไม่รั่ว มันจะแข็งอยู่งี้ครับแบบไม่ต้องกินเก๊กคู ครับ เดี๋ยวจะหาว่าวีระแหกตาผ่านหน้ายกครับผ่านหน้ายกเนาะ ผ่านหลังวางไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนาะผ่านหลังวาง ครับ ก็เป็นอันว่าผ่านเนาะ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมุนแช่ดูครับว่าเลี้ยวสุด ครับ ก็เป็นอันว่าผ่านเนาะ เป็นอันว่าเจ้าของไม่ต้องซื้อปั๊มใหม่ ครับ ก็ดูแล้วก็ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เนาะจะได้ เนาะกดไลค์กดแชร์ด้วย เนาะถ้าใครคิดไม่ออก ไม่รู้ว่าจะซ่อมยังไงเขาบอกให้เปลี่ยนอย่างเดียวเปลี่ยนอย่างเดียว ครับเขาบอกให้เปลี่ยนเปลี่ยนครับลองซ่อมดูก่อนครับ ผมซ่อมประมาณครึ่งราคาเนาะถ้าปั๊มมาด้วยก็จะบวกค่าแรงค่าน้ำมันผมมั่งเนาะเนาะ เนี่ยครับน้ำมันซื้อมาเป็นถังสิบแปดลิตรครับน้ำมันไฮดรอลิก เนาะมันก็ทุกอย่างมันมีต้นทุนครับ เนาะเนี่ยครับ ก็ใช้ได้เดี๋ยวจะหาว่าผมแหกตาเห็นไหมครับมีสองตัว ตัวบนของผม ตัวล่างนี่ของลูกค้าเข้ามาซ่อม นะครับแท่นนี่ไม่ถอดออกนะครับแท่นเทสเนี่ย ใส่ไว้อย่างนี้เนี่ยเวลาลงรถจะสะดุดหัวทิ่มหลายครั้งแล้ว อ๋อครับเนาะถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ครับ ของซ่อมได้ครับซ่อมได้พวงมาลัยโรเตอร์รุ่นนี้ซ่อมซ่อมได้ครับอุดอุดคนอื่นยังไงไม่รู้แต่ตัวผมเองเนี่ย ทำไมเล่นกันมาเละเทะนะไม่ไม่เจียไม่บากไม่อะไรมานะครับถ้ามา basic ครับก็ที่มาจากนู่นนะครับที่ตัวที่แล้วที่ส่งกลับไปนะครับ นั่นผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอามือหรือเขาเอาตีนหมุนเนาะเดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่ครับ ผมเก็บไว้เนาะอะไรผมเอาผมใส่ไปให้ผมเก็บไว้เดี๋ยววีระมีวิธีจัดการนี่ครับ เลนส์แท้พนี้หักท่านท่านลองคิดดูเอาก็แล้วกันเนาะว่า มันเป็นยังไง เนาะแล้วก็น็อตน็อตที่จับตูดขาดครับ ขาดมาตวงผมก็ต้องมาใช้วิชามาร เนาะเอาออกก็จะเอาออกได้ก็พักใหญ่เหมือนกัน เนาะขาดไปตวงขาดคา เนาะพอดีผมมีอะไรอยู่ใส่ตรงรุ่นไปให้ด้วยครับใส่ใส่เป็นน็อตพวกเดียวกัน น็อตพวกนี้ที่หัวน็อตมันจะมีสัญลักษณ์มันอยู่ไม่เหมือนกันนะครับก็ เนาะก็เป็นอันว่า ผ่านครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่าง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า สอง ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ